ช้างมงคล ที่บริบูรณ์ด้วยสรรพลักษณะป่านนี้ ทำไมมายืนแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหว ดุจช้างศิลา ดูเหมือนอานุภาพของพระอุปคุตช่างน่าอัศจรรย์แท้ พระมหาเถระรูปนี้คงมีฤทธิ์สามารถป้องกันอันตรายจากพญามารได้แน่แท้ เราหมดความปริวิตกในเรื่องนี้แล้ว ตอนนี้ ก็เป็นเรื่องเล่าจากในชั้นอรรถกถาฎีกานะครับ เนื่องจากเป็นเรื่องเล่า ตำนานของพระบัวเข็มนะครับ เรามาถึงตอนที่ สำคัญแล้วครับ เพราะว่าเป็นตอนที่พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยนอกจากจะสร้างสถูปเจดีย์ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์แล้วนะครับ ยังหาพระบรมสารีริกธาตุเพื่อที่จะบรรจุในเจดีย์และก็วิหารใหญ่ทั้งหมดเนี่ยได้แล้ว แล้วก็กำลังจะจัดฉลอง เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วันนะซึ่งเป็นการฉลองที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มโหฬารมาก แต่ทีนี้ก็กลัวว่าใช้ระยะเวลานานขนาดนั้นเนี่ยกลัวว่าจะต้องมีอันไม่สำเร็จหรือว่ามีมารมาผจญนะครับ ก็จึงปรึกษากับประธานฝ่ายสงฆ์ ในยุคนั้นว่าจะต้องหาพระที่ทรงฌานสมาบัติมาช่วยคุ้มครองพิธีกรรมที่จะทำการเฉลิมฉลองนั้นนะครับ โดยคณะสงฆ์นำโดยท่านพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเป็นประธานก็หารับปากว่าจะหาพระที่มีฤทธิ์นะฮะที่จะต่อสู้กับมารต่างๆ รวมทั้งพญามารที่จะมาผจญด้วยเนี่ยนะครับ ได้พอพระก็มีการประชุมกันถึงสองครั้งสองครานะครับ ครั้งที่สองนี้จึงได้พระซึ่งผู้ที่นิยมชมชอบในการจำพรรษาอยู่ในน้ำอยู่ใต้น้ำครับ อยู่ใต้สะดือทะเลนั่นก็คือพระอุปคุตนั่นเองครับ มาเป็นผู้ที่จะรักษาพิธีกรรมของพระเจ้าอโศกมหาราช พอได้แล้วเนี่ยคณะสงฆ์ก็สบายใจ ครั้นรุ่งเช้าตอนนี้เราเริ่มที่จะเข้าสู่ตอนที่ได้พระอุปคุตมาเพื่อที่จะเป็นองค์ป้องกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ขอเชิญติดตามกันได้ณบัดนี้ครับ ครั้นรุ่งพระเจ้าอโศกมหาราชก็เสด็จมาสู่พระอารามทรงถวายนมัสการพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ตรัสถามว่าโยมได้ขอพระภิกษุไว้รูปหนึ่งซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์สามารถป้องกันอันตรายต่างๆในการกระทำพิธีทำบุญได้พระคุณเจ้าได้มีการคัดเลือกแล้วหรือยังประธานสงฆ์ก็คือพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระก็ทูลถวายว่า
ดูก่อนพระราชสมภารอาตมภาพทั้งปวงหาได้แล้วพระภิกษุรูปนั้นเป็นพระนักปราชญ์มีความเฉลียวฉลาดรอบรู้ในพระธรรมวินัยในพระพุทธโอวาททั้งสมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาคุณและมีอิทธิฤทธิ์เลิศล้นจักสามารถป้องกันอันตรายจากหมู่มารที่จะมากระทำอันตรายในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครั้งนี้ได้และจะช่วยให้การบำเพ็ญพระราชกุศลของพระองค์เนี่ยสำเร็จลงโดยความเรียบร้อยเป็นอย่างดีขอถวายพระพร
เมื่อประธานคณะสงฆ์เนี่ยได้ทูลนะได้ทูลจบลงพระเจ้าอโศกมหาราชจึงตรัสถามว่าพระภิกษุรูปนั้นน่ะองค์ไหนล่ะมีชื่อว่าอะไรพระเถระก็ยกมือขึ้นชี้ไปที่พระอุปคุตพร้อมกับถวายพระพรว่า
ถวายพระพรมหาบพิตรพระภิกษุรูปนี้มีชื่อว่าพระกีสนาคะอุปคุตตะเถระขอถวายพระ
พรพระเจ้าอโศกมหาราชเสด็จเข้าไปใกล้พระอุปคุตทรงถวายนมัสการแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นพระอุปคุตเนี่ยมีร่างกายผายผอมมากจึงทรงดำริว่าพระมหาเถระรูปนี้มีอานุภาพสามารถป้องกันอันตรายได้หรือไม่หนอก็ทรงถวายนมัสการลงพระภิกษุทั้งหลายนะครับเสร็จแล้วก็เสด็จกลับพระราชวังฝากความคิดตรงนั้นเอาไว้ซึ่งก็แน่นอนครับพระอุปคุตเถระเนี่ยเป็นพระที่ทรงฌานสมาบัติแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์ที่สุดในยุคนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยพระอุปคุตก็ทราบความคิดทราบพระดำริของพระเจ้าอโศกมหาราชแน่นอนนะครับครั้นรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่สองก็ทรงคิดว่าเราควรจะทดสอบอันนี้พระเจ้าอโศกคิดนะฮะคิดว่าเราควรจะทดสอบพระมหาเถระดูว่าท่านจะมีฤทธานุภาพจริงหรือไม่อย่างไรในเช้าวันนั้นเนี่ยพระอุปคุตก็เข้าไปบิณฑบาตในพระราชนิเวศเพื่อจะยังพระราชหฤทัยให้ทรงปิติและโสมนัสเพื่อรับบิณฑบาตจากพระราชาแล้วก็กลับออกมานอกประตูพระราชวังเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าอโศกมหาราชก็ตรัสสั่งนายควานช้างให้เตรียมปล่อยช้างตกมันซึ่งเป็นช้างต้นที่ได้รับการฝึกเป็นอย่างดีเพื่อที่จะทดลองกำลังฤทธานุภาพของพระอุปคุตว่าจะสู้กับช้างของพระองค์ได้หรือไม่อย่างไรเรื่องนี้ที่เล่าก็ ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างผู้มีฤทธิ์ก็คือพระอุปคุตกับผู้ที่มีเดชานุภาพมากก็คือพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งพระองค์ก็เป็นขุนศึกปราบสิบทิศมาก่อน เพราะฉะนั้นจะเชื่อใจอะไรง่ายๆเนี่ยไม่ได้ เพราะว่ากิจกรรมที่พระองค์คิดจัดขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องใช้เวลาถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือน แล้วก็เจ็ดวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีพระที่ทรงฤทธิ์จริงๆที่พระองค์เชื่อถือได้มาช่วยคุ้มครองเพื่อไม่ให้เกิดภยันตรายทั้งหลาย พระองค์จึงทดสอบคิดทดสอบพระอุปคุต ซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ในจิตอย่างรู้ของพระอุปคุตหรือพระบัวเข็มอยู่แล้วนะครับ ขณะที่พระอุปคุตก้าวพ้นประตูราชวัง พระเจ้าอโศกก็ทรงให้สัญญาณแก่นายควานช้างให้ปล่อยช้างพระที่นั่งทันทีปรากฏว่าช้างพระที่นั่งได้ส่งเสียงร้องดังมากวิ่งไล่ตามพระอุปคุตด้วยอาการดุดันพร้อมที่จะบดขยี้พระมหาเถระให้แหลกลานไปได้แต่เมื่อช้างนั้นวิ่งเข้ามาใกล้พระอุปคุตพอเงาของช้างนั้นไปปรากฏอยู่ข้างหน้าพระอุปคุตพระอุปคุตเหลียวกลับมาดูเห็นช้างตกมันวิ่งไล่ติดตามมาก็นึกรู้ทันทีว่าช้างเชือกนี้พระเจ้าอโศกทรงแสร้งปล่อยให้วิ่งไล่เราเพื่อลองดูฤทธิ์ของเราดังนั้นจึงแสดงฤทธิ์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่พระเจ้าอโศกโดยอธิษฐานจิตว่าขอให้ช้างนี้จงกลายร่างเป็นช้างศิลายืนอยู่ที่นี่แล้วพระอุปคุตก็เดินจากสถานที่แห่งนั้นไปกล่าวถึงช้างพระที่นั่งเชือกนั้น พลันหยุดวิ่งและยืนแข็งเป็นหินอยู่กับที่เหมือนกับเอาช้างศิลามาตั้งไว้ กล่าวถึงพระเจ้าอโศกหลังจากได้รับสั่งให้นายควานช้างปล่อยช้างไล่ติดตามพระอุปคุตไปแล้วก็ทรงเป็นห่วงเกรงว่าช้างเนี่ยจะไปทำร้ายพระอุปคุตจนถึงแก่การมรณภาพจึงเสด็จตามมาจนกระทั่งถึงที่ที่ใกล้ช้างยืนอยู่เมื่อทอดพระเนตรเห็นเป็นช้างยืนนิ่งไม่ไหวติงราวกับช้างศิลาทรงบังเกิดความสงสัยแล้วก็ทรงคิดว่ามงคลหัตถีซึ่งบริบูรณ์ด้วยสรรพลักษณะปานนี้ทำไมมายืนแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวเลยดุจช้างศิลาดังนี้อานุภาพของพระอุปคุตช่างน่าอัศจรรย์แท้ เมื่อทรงจินตนาการว่าพระเถระรูปนี้คงมีฤทธิ์สามารถป้องกันอันตรายของพญามารได้แน่นอนเราควรจะหมดความปริวิตกในเรื่องนี้ได้แล้วจากนั้นพระองค์ก็เสด็จตามพระอุปคุตไปโดยด่วนพอมาทันพระอุปคุตก็ทรงอภิวาทตรัสขอขมาโทษต่อพระอุปคุตว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอพระผู้เป็นเจ้าจงยกโทษให้แก่โยมด้วยเถิดการที่โยมกระทำในครั้งนี้ไม่ได้มีความหมายปรารถนาจะย่ำยีพระผู้เป็นเจ้าแต่ประการใดแต่ต้องทำลงไปเพื่อจะทดสอบดูฤทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าให้เห็นประจักษ์และโยมก็ได้เห็นประจักษ์กับตาตนเองแล้วโดยไม่ต้องเชื่อคำบอกกล่าวคำเล่าลือของผู้อื่นอีกต่อไปพระอุปคุตเมื่อได้ฟังน้ำเสียงและเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นซึ่งแสดงถึงความจริงใจของพระองค์ก็ได้ก็ได้กล่าวถวายพระพรว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรอาตมาไม่ถือโทษอย่างไรเลยขอมหาบพิตรจงมีความสุขสวัสดิ์สถาพรและช้างพระที่นั่งนั้นจงก็จงมีความสุขแล้วกลับไปสู่ที่ของตนตามปกติเถิดเมื่อกล่าวดังนั้นเนี่ยก็ก้าวพ้นประตูพอดีช้างพระที่นั่งก็สามารถเคลื่อนไหวกายได้และเดินกลับสู่โรงช้างอันเป็นที่อยู่เวลานั้นเนี่ยก็มีประชาชนเป็นจำนวนมากรู้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็บังเกิดความแปลกใจในอิทธิฤทธิ์ของพระอุปคุตเป็นอย่างยิ่งเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชได้พระอุปคุตเถระมาช่วยป้องกันพันตรายทั้งหลายจากพญามารทรงมีพระทัยปรารถนาจะกระทำอธิสักการะบูชาและมหามหากรรมซึ่งก็หมายถึงการฉลองพระสถูปเจดีย์ที่สร้างเอาไว้นั่นเองณริมฝั่งแม่น้ำคงคาและพระวิหารตลอดจนกระทั่งมหาเจดีย์ทั้งหมดเมื่อถึงกำหนดงานฉลองพระเจ้าอโศกมหาราชเสด็จพร้อมด้วยพระราชวงศานุวงศ์มหาเสนาบดีอมาตย์ทั้งหลายรวมทั้งเศรษฐีพราหมณ์และประชาชนทุกหมู่เหล่า ล้วนประดับร่างกายของตนด้วยอาภรณ์อันวิจิตรมือก็ถือเครื่องบูชาภัณฑ์ต่างๆอาทิดอกไม้ธูปเทียนของหอมเป็นต้นและยังมีคณะดุริยางค์ดนตรีนานาชนิดมาร่วมประชุมกันประโคมเสียงดังสนั่นหวั่นไหวณลานมหาสถูปเจดีย์อันกว้างใหญ่ไพศาลกล่าวถึงกระบวนเสด็จของพระเจ้าอโศกมหาราชก็ประหนึ่งว่าเป็นกระบวนเสด็จของพระอินทร์ที่ห้อมล้อมด้วยเทพยดาเสด็จลงมาสู่ลานพระจุฑามณีซึ่งก็หมายถึงลานพระเจดีย์เป็นที่มั่นพระเจ้าอโศกมหาราชรับสั่งให้ทำสถานที่บริเวณรอบๆมหาเจดีย์นั้นเป็นที่กว้างประมาณครึ่งโยชน์และตามริมฝั่งแม่น้ำคงคาก็ให้จุดประทีปเป็นจำนวนมากมา เป็นจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนทำให้บริเวณนั้นโชติช่วงสว่างดุจเวลากลางวันฝ่ายพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมากมีพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเป็นต้นก็ได้พากันมาร่วมประชุมพร้อมกันในพระอารามนั้นเพื่อนมัสการพระมหาเจดีย์ในขณะนั้นเนี่ยพญามารที่ชื่อว่าพญาวัสวดีมารผู้มีใจบาปหยาบช้ารู้ข่าวว่าพระเจ้าอโศกมหาราชจะทรงทำมหาสักการะบูชาและฉลองพระมหาเจดีย์กับพระอารามและพระมหาวิหารเป็นงานมโหฬารมีใจเกิดริษยาคิดจะมาขัดขวางทำลายล้างพิธีการกุศลนั้นทั้งหลายนั้นเสียจึงรีบลงมาจากสวรรค์ชั้นนิมมิตวสวัสดีเทวโลกเมื่อได้โอกาสก็แสดงอิทธิฤทธิ์บันดาลให้ท้องฟ้ามีลักษณะมืดมัวเหมือนบอกเหตุล่วงหน้าว่าจะเกิดลมพายุใหญ่จากนั้นก็บันดาลให้ลมพายุใหญ่พัดมาแต่ไกลเพื่อจะดับประทีปทั้งหลายเหล่านั้นจะได้อันตรธานต่อการทำสักการะบูชาพระสถูปเจดีย์อันนี้ก็ได้เวลาที่พญามารออกโรงแล้วนะครับเราก็คงต้องดูว่าพระอุปคุตนั้นจะทำอย่างไรในการป้องกันการบวงสรวงการเฉลิมฉลองนี้ได้ซึ่งเพียงแค่ยกแรกเนี่ยมารก็ลงมาจากสวรรค์นะครับคือมารเนี่ยความจริงแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ทำชั่วช้าแต่ว่าทำไมได้ไปขึ้นไปอยู่ในบนสวรรค์ตรงนี้ถ้าเราเรียนรู้หรือว่าศึกษาเรื่องประวัติหรือว่าตำนานของพญามารวัดสวดีนี้ก็จะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วมารนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ได้เคยทำบุญได้เคยสร้างบารมีเอาไว้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตนเองเนี่ยจึงไปอยู่ในบนสวรรค์ได้แม้กระทั่งตอนมาผจญพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นการทำบาปในลักษณะหนึ่งจนกระทั่งต้องพ่ายแพ้หนีไปแต่ว่าพญามารนี้ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่มีบุญญาบารมีแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยก็อยู่บนสวรรค์ได้นะครับแต่ว่าก็ถ้าไม่แก้ตัวมิจฉาทิฏฐิเนี่ยก็จะไม่สามารถกลับมาเป็นผู้ที่เป็นสมาธิฏฐิแล้วก็สามารถเดินทางมุ่งตรงสู่โพธิญาณได้มารนี้ก็เช่นเดียวกันหลังจากนี้หายจากพระพุทธเจ้าไปแล้วก็ยังไม่ปรากฏให้พระพุทธเจ้าได้เห็นแล้วก็เลอะละเลิกมิจฉาทิฏฐิของตนเองนะครับก็ยังคอยต่อแยกับพระพุทธเจ้าอยู่เป็นระยะระยะเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วมานี้ก็ยังคงคอยรบกวนหรือว่าคอยขัดขวางพิธีกรรมใหญ่ๆอันจะเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่อยู่เสมอดังนั้นเนี่ยเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชทำพิธีบูชายิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจึงมีจิตริษยาคิดจะลงมาทำลายเราก็ต้องคงติดตามตอนต่อไปนะครับว่าพระอุปคุตเนี่ยท่านจะสามารถป้องกันหรือว่าสามารถปราบทิฏฐิของมารนี้ได้หรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปครับ